สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบ
วันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันค่ะ
ใช่แล้ว ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม Roblox กัน
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพันกันนะคะ
ใช่แล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ วันนี้พี่แป๊บจะพาไปเล่น map อะไรครับ
Map
Night
Night
Nightmare
Nightmare School Scary
School โอ้ เอาชีวิตรอดจากโรงเรียนผีสิงนะครับ ไปกันเลย
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
พ่อมันมีตัวนี้ด้วย
เอา เอาชีวิตรอดจากโรงเรียน school โรงเรียนผีสิง Nightmare ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อด่านนี้ใช่ไหม
มีผีไอตัววิ่งไว้ด้วยนะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ไง jump scare jump scare
โอเคงั้นเราเข้าไปกันเล
ไป
ย
โอ้
เข้ามาก็เจอเลย
อันดับแรกพ่อจะเล่นแบบธรรมดาก่อนหรือว่าแบบ
อ๋อมีสองโหมดให้เลือก
พ่อจะเล่นแบบธรรมดาก่อนหรือแบบซอมบี้
เอองั้นเราเอาคลาสสิกอันแรกก่อนดีกว่า โอเค
คลาสสิก
ผีผีหลับเลยใช่ไหมลูก มาถึงอ่ะ
พ่อเดี๋ยวมันจะว้ามาตรงนี้
เหรอ มันจะ warp ด้วยเหรอ
ใช่พ่อดูข้างหลังไว้นี่ไง
เฮ้ย มาได้ยังไง มันหลับอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
Where do you
ไอ้
think
You're going
โย โยโกดิ่งแป๊บหนึ่งเควสซิง
แป๊บหนึ่ง วิ่งเร็ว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 
ตอนนี้ไม่ค่อยยากเลยตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราหันไปดูที่ลูก ไอ้ยาทางตัน <laughs> ไหนบอกไม่ยาก
ไม่ยาก
วิ่งไปทางตันเลยนะครับเพื่อนๆไม่ยากแต่วิ่งไปทางตันเลยครับ มาอีกไหม
วาร์ปมาไง
ออกไปทางขวาเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้โอเคไปทางนี้
มันตันมันตัน
เอาเมื่อกี้แป๊บวิ่งมาทางนี้หรืองั้นก็ไปทางนี้หรอ ไหนมาทางนี้ใช่ไหม ฮึบฮึบ แล้วพลังวิ่ง ว้ายมาเต็มเลยมามาติดติดโอเค อ๋อเจอทางตัน
ไม่หายไปด้วยนะ
ไหนเราไปเดินใกล้ๆคืออ่าลงลงเดินไปต่อเลย
เฮ้ยเลือด
เดินเลยเยอะ
ไม่รู้
เยอะ ฮึบ อันนี้เป็นยังไง ปึ้ง อ๋อไต่ไต่ท่อใช่ไหม
ใช่
ท่อ ว้าตกเลยมันกว้างไปหรอก กระโดดไม่ถึง
ขอดูคอตัวเอง
เดี๋ยว
จุ๊บ
นั่นไง
อะไร
แล้ว ใจเย็นๆลงไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ รีบ
เออตัวอะไรมา
<laughs>
เฮ้ย
มีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆทำไหมตัวอะไรเพื่อนๆเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรมา ตัวกะโหลก
เอออ๋อผอมใช่สงสัยเขาไม่ค่อยกินข้าวนะลูก ผอมแห้งแรงน้อยใช่ แล้วนี่เราต้องพ้นกองไปไหนฮะ
ฝั่งนู้นนี่
อ๋อกระโดดขึ้นข้างบน
แต่ถ้าเราไม่ถึงเราเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้
อ๋อมีเก้าอี้วางด้วย อ๋อ
เอาเก้าอี้ไว้ตรงนี้ โอ้ยติดติด ตรงนี้โอ้ ห่วย เก็บเก้าอี้ไป
อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ
โอ้ยตก ฮึบชึบ
วางเลยเออเราไม่ต้องวางเหรียญมาก น่าจะถึงแล้วลูกเพราะว่า
ยัง
นี่ไงเพื่อนขึ้นไปได้แล้วเห็นไหม
เลยไกลเลยพ่อ
ไป
เลยไกลเลยยังไม่ถึง
โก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 
กระโดดลงมาเลยขี้เกียจเดินสะพาน
เราไต่ท่อไปครับ
ตุ่ม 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 ตุ่ม
จุด
ตุ่ม ตุ่ม
ไปวิ่ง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 ไปอันนี้อะไรอ่ะ
จอกจอกจอกเดินไปจอกจอกจอก
อ๋อห้ามต้องห้ามโดนแหลมแน่ๆเลย
ถ้าโดนแล้วตูดแฉะเลย
อืมตัวแตกเลยใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ มันมีปุ่มสีแดงให้เรากดด้วยนี่ลูก โอ้โหไปแบบนี้
ถ้าไปแบบนี้มันก็จะเดินยากหน่อย
โอ้ อะไรง่ายๆมันง่ายไปใช่ไหมแต่เพราะว่ากดปุ่มแดงค่ะลูก
ก็ได้
เออ ทำให้เราไปได้ง่ายขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย
<laughs>
มีการแวะไปที่ท่อ
อย่าโดนน้ำสีเขียวๆนะ
น้ำกรดเขาเป็นน้ำกรด
น้ำตก
น้ำกรด
<laughs> ด่านต่อไปด่านกระจก ด่านด่านตัวเล็กๆอ่ะ
ต่อด่านผี
ไอตัวเล็กๆที่มันวิ่งไววิ่งไวอ่ะตัวผีเล็กๆที่มันวิ่งไววิ่งไวอ่ะ
ตัวผีเล็กๆใช่ไหมลูก อ๋ออุ้ยเนี่ยมืดมาแล้ว บรรยากาศมืดเลยครับ
ได้ยินเสียงไหม
เสียงวิ่งมาแล้ว เสียงวิ่ง วิ่งเข้าไปข้างใน
ข้างละข้างหลังมันวาร์ปมา
ลองไปดูได้ไหม
หันไปดูไม่ได้มันวิ่งช้า
เรา
นี่
จะวิ่งตามเรามาใช่ไหม เดี๋ยวแต่มันได้ยินแต่เสียงนะครับ
เจอทางออกแล้ว
โอ้นี่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลย ฮึมเดี๋ยวเจอทางออกแล้วนะคะ
หัวใจหัวใจเต้นหัวใจวาย
กระโดดตรงนี้ไปเลย หัวใจจะวายใช่ไหม
ใช่ หัวใจจะวาย
โอ้ยเกือบโดดโอเค
เฮ้ยซากอะไร
ครับไป
พ่อซากอะไร
อุ้ยมันเป็นซากนี่ไงลูกซาก ซากเถาวัลย์
เขาไม่ได้ซักเขาไม่ได้
เป็นแบบเหมือนเหมือนต้นไม้ขึ้นอ่ะเหมือนหญ้าขึ้น
วิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่านะอย่าโดนมันแบบเคยเล่นแล้วอย่าโดนมันแบบเคยเล่นจบไป
อุ้ยอย่าโดน เหรอ เหรอถ้าโดนแล้วเป็นไงลูก
สองวัน โดนแล้วนี่ไงชัก
อ๋อ
จำส แก่
เขาจะตื่นขึ้นมาเลยใช่ไหม
ตาคนร้องไห้อยู่ พอเจอเพื่อนละโอ้ปิ้งไปดิ
อ๋อ
ได้ยินเสียงไหม
ใช่เขาก็ร้องไห้อยู่ เราต้องอย่าไปโดนใช่ไหมโอเค
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
สไลด์ลงไปเลย
อุ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่า
อุ้ยด่านยิมนี่อะไรอ่ะ ไฟดับอีกแล้วต้องกดปุ่มแน่เลย มาแล้ว มาแล้วอุ้ยอุ้ยมาสองตัวเลย มาสองตัวเลยยิ้มมาสองตัวเลย เรากดปุ่มด้วยคำสาปก่อนนะครับเพื่อน
ก็
กดคำสาปแล้วคำสาปอยู่ตรงไหน
ทางมาอยู่ตรงนี้ เราต้องวนให้ครบสามรอบถึงจะเจอปุ่ม ก็
เสียงมาใกล้เลยเสียงมันมาใกล้เลยกระโดดขึ้นก่อนเร็วกระโดดขึ้นก่อนเร็ว โอ้ย
ไอตัวกระจอก
ลุ้นมากเลยครับ
เพราะไอตัวตัวเล็กๆกันนั้นมันวิ่งไว
ใช่ไม่เป็นไรอย่าเจอมันนั่นไงนั่นไงมาแล้วมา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 แล้วโอเค รอดไป
หัวใจวาย
โอ้โหรอบนี้เป็น speed
หัวใจจะวาย ปึ๊บ หัวใจจะวายหัวใจจะวายหัวใจจะวาย
ไปค่ะ
กุ กุ
go โอ้โห โอ้โหผ่านมาได้โดยง่ายเลยครับ
ชึบ ชึบ อันนี้ไปเป็นตัวเบคอนนะเนี่ย
โอ้โห
ปกติมันจะเป็นตัวผู้หญิงแต่วันนี้ป้ามาเป็นตัวเบคอนนี่ไง
อ๋อเป็นตัวเบคอนตัวผู้ชายขนาด หล่อเหลาเอาการเลยครับอุ้ยอย่าไปโดนไม้นะไม้ต้องแตกนั่นไงเพราะว่าแล้วไม้ต้องแตก
ว้า ย ตุ้ม
งั้นเราต้องรีบกระโดดไป ที่ยืนอยู่นี่ ตัวแตกแน่ๆอุ้ยดักรอเลยอ๋อให้เราฆ่า
อุ้ย
ให้เราฆ่านะครับเพื่อน
ถ้ามันยิงเลเซอร์ใส่แล้วก็มีโอกาสยิงมัน
อ๋อเราก็ยิงมาเลยทีนี้
ยิง
ยิงยิงยิงมันยิงเลเซอร์ แล้วก็วิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงใช่ไหมลูก วิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งอุ้ยโดนเลเซอร์ตาย
พ่อแต่พอเราตายแล้วเลือดมันยังอยู่เท่านี้อยู่เลย
นี่ นายเมกาไนท์แมร์
นาย
ไม่ใช่ไนท์แคร์ ไนท์แคร์อุ้ยเลเซอร์มาเลย
ตรงมาไกลมากเลย
ตายเลย เออ ผมมันมองเห็นเรา
มันมองเห็นเราได้ยังไง
ยิงมัน
ยิงยิงสิยิง โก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 
บาซูก้าไปยิง
เอาบาซูก้าไปยิง
หลบเร็วหลบเร็วโอเค เลือดเหลือครึ่งแล้วเลือดเหลือครึ่งแล้ว โอ้โดนเลเซอร์อีกแล้ว
ขนาดมันอยู่ไกลขนาดนี้ยังตาย
ใช่
ว้าอยู่ใกล้มากเลย
โอ้โหโดนเลเซอร์ไหมไม่โดน โอ้วิ่งหลบแบบดิจิตอลเลยครับ
ยิงหัวมันซะ
โอ้โหยิงหัวแล้วเลือดมันจะลดเร็วมากเลยยิงโดนหัว
รอให้เลเซอร์มันออกมาก่อน ยิบ
ยิง
เว้ย
ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเราต้องวิ่งเป็นวงกลมหลบวิ่งเป็นวงกลมไว้วิ่งเป็นวงกลม
ยิงหัว หรือว่าจะไม่โดน
ยิง เจ้าเมกาไนท์แคร์จงตายซะดีๆ
จงไม่ฆ่า จงฆ่ามันให้ตาย จงฆ่ามันให้ตาย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ยิงอีกแค่กี่ ยิงอีกแค่ สี่ทีตายเลย
ไอ้
หนึ่งสอง สี่
ตายต้องอีกสองครั้ง วิ่งก่อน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 อุ้ยมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วย
ตายแล้ว
โอ้
อ้าวประตูเปิดเฉย
เย่ ประตูเปิดรถมารถมานี่ไปขึ้นรถแล้ว
ความรักความรัก มันจบด่านที่สิบแปดมันจบด่านที่สิบแปดออกมายืน
อ๋อ อ๋อนี่คือด่านที่สิบแปดใช่ไหมลูก
ใช่ไม่ใช่นี่คือด่านที่สิบเจ็ด
รถไปแล้ว
ไปขึ้นไม่ได้
จะขึ้นไปอยู่ข้างหน้าเลย มันไม่ให้เราขึ้นไงลูกเราอยู่บนรถแล้วไง
ไม่แป๊บจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้
อยู่ไม่ได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้มั้ง
เออ
มันเยอะ
เฮ้ย
รถ ว้า
โอ้
ย
โอ้ยมีหุ่นของแป๊บด้วยอ่ะ
หุ่น
แป๊บเป็นผู้ชนะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
ชนะแล้ว เย
เย้ เก่งมากๆเลยครับผม
้
เอาชนะด่าน Night Care มาได้นะครับ เอาชีวิตรอด ก็สนุกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปลองเล่นกันดูได้นะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ถ้าใครอยากเล่นก็พิมพ์คำว่า Night Care ได้เลย
ใช่แล้วอย่าลืม
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน กันนะคะ
ใช่แล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย